เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรทานรับประทานกัน เรามีงบจำกัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำมาม่าเป็นรามยอนกันนะฮะ สักครู่นะครับ เริ่มต้นด้วยมาม่าใส่ในภาชนะนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องนะครับ จากนั้นก็พักก่อนแป๊บหนึ่ง จากนั้นเอาเนยมาใส่ครับ หรือชีสก็ได้ ต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ชีสลงไปแล้วนะครับ ชีสเนยเนยลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดลงไปนะครับ ใส่น้ำร้อนแล้วเราก็กดลงไปนะครับ ตอนนี้เราจะได้มาม่าเนยชีสนะครับทำเป็นรามยอน เราใช้อ่าอะไรนะ มาม่าต้มยำกุ้งนะครับ มาแปลงนะครับ ต่อเลยครับ มาต่อกันเลยครับ เราจะใส่เครื่องปรุงกัน นี่คือเครื่องปรุง เป็นการไลฟ์สดจริงๆ สดมากๆเลย ไม่ได้เตรียมการเลยนะครับ โอ้ระวังชูแวบชูเยี่ยมโอเค นี่นะครับ ใส่เครื่องปรุงกันอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องใส่ไปคนไปนะครับ จะได้ไม่ต้อง